ไคจินครับโอมากาเสะปลาไทย
สดมากครับ อร่อยจนต้องดูดนิ้วเลย
เรากำลังมองกล้องอยู่นะว่า ครับ สวัสดีครับกันเองครับขอต้อนรับเข้าสู่คลิปในวันนี้ซึ่งวันนี้ผมมาฉายเดี่ยวนะครับคุณภรรยาคุณลูกอยู่ที่บ้านนะครับเนื่องจากว่าวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพาเขามาทานอาหารซะหน่อยวันนี้เราอยู่ในหมู่บ้านนิชดาธานีครับพามาทานร้านอาหารที่อยู่ในร้านอาหารอีกทีหนึ่งคือร้านไคจินครับโอมากาเสะปลาไทยที่อยู่ในร้านอาหารเวเปอร์ครับซึ่งจริงๆอาจจะงงว่าเอ้ยผมเคยมาแล้วนี่หว่าผมมาร้านนี้อีกครั้งทำไมแน่นอนว่าเขามีเมนูใหม่เปลี่ยนไปตาม seasonal ครับแล้วก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญซึ่งเขาบอกว่าเออเขาเป็นคนที่ชอบโอมากาเสะอยู่แล้วแต่เขาทานมาหลายร้านและอยากทานร้านแปลกๆรสชาติดีๆบ้างผมก็เลยแนะนำว่าไคจินไหมเออมันจะมีปลาไทยด้วยและเป็นเมนูที่เขารังสรรค์มาจากเชฟซึ่งเป็นเชฟเฉพาะอยู่ที่นี่เลยหมู่บ้านนี้มีโอมากาเสะอยู่ในหมู่บ้านเลยแล้ววันนี้ผมเชิญแขกรับเชิญคนนี้มาครับซึ่งอาหารดีฮะวันนี้หมู่บ้านก็ทัศนวิสัยวิสัยทัศน์ดีเหลือเกินแต่ว่าผมไม่เชื่อว่าเขาจะเป็นคนนิสัยดี ดูว่าวันนี้เขาจะนิสัยดีใส่ผมหรือเปล่าแต่รวยมากพูดเลยคนนี้โคตรรวยเลยไถตังค์ดีวะ
เตรียมใจมาพอสมควรนะครับ เห็นดูเทปเก่าๆเขาบอกโดนแกล้งเยอะเหมือนกัน ผมเอาแลมโบผมไปซ่อนแล้วครับ โดนไม่งั้นโดนแน่ไม่งั้นโดนแน่
มาถึงแล้วด้วยพี่วินสวัสดี
สวัสดีครับน้องการสวัสดีครับ
สวัสดีครับ รีบนะเหมือนหิวใช่ไหม
ใช่ วันนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลย ตั้งใจกะวันนี้แหละมากินที่นี่แหละ
อ๋อ เอ้ยวันนี้ผมเลี้ยงพี่เอง
โอ้ยจริงวะเนี่ยเฮ้ยวันนี้กลัวฝนตก
เอ้ยสุดยอด เฮ้ยทำไมทำไมคุณดูถูกพิธีกรอ่ะแนะนำตัวหน่อยอันนี้พี่วินนะครับ
สวัสดีครับ พี่วินนะครับอ่าหรือว่าในวงการเขาเรียกกันอาจารย์วินอัศวินออนไลน์
อืม อ่าก็คือเป็นอาจารย์โอ้โหสอนธุรกิจออนไลน์นะ
ใช่ครับ
วันนี้เรามากินข้าวกันทั้งนั้น
ใช่ครับ
เห็นพี่บอกว่าพี่ชอบกินโอมากาเสะกินมาหลายร้านแล้วแต่ว่าอยากกินร้านรสชาติดีๆแล้วก็แปลกๆผมเลยแนะนำพี่ว่ามาร้านไคจินอันนี้ผมเคยมาแล้วได้ดูคลิปแล้วใช่ไหม
ครับผม อ่า อ่าเคยดูครับเคยดู
อ่าโอเคอันนี้เป็นปลาไทย
อืม
นะครับเดี๋ยวผมเชิญ
ไม่เคยกินไม่เคยกิน
ไม่เคยกินไม่เคยกินปลาไทย
ไม่เคยกินครับ <laughs> อย่าส่งเร็วดิส่งเร็วกูตอบไม่ได้
ชอบผมชอบเขาแบบนี้เลยกูพูดตรงๆมึงอย่าเร็ว <laughs> เดี๋ยวผมเชิญเชฟเลยดีกว่ามีเราถามเชฟว่าเชิญเลยนะครับ
โอเคได้แล้วได้ครับ สวัสดีครับ
พี่โจสวัสดีครับอันนี้เชฟโจ
สวัสดีครับพี่โจ ว้าว
ซึ่งเรามีทั้งหมดกี่คอร์สครับที่อยู่ในเมนูวันนี้
วันนี้มีอยู่ทั้งหมดสิบห้า
เราต้องบอกว่าทุกเมนูนี่ไม่รู้เลยนะครับ
ไม่รู้เลย
รู้แค่ว่ารู้แต่ถั่วฟูครับได้อยู่
โทฟู <laughs> ก็คือแล้วแต่ว่าเราเจออะไรแต่ผมแจ้งแล้วว่าพี่แพ้กุ้ง
ครับ
ผมก็เลยจัดแต่กุ้งล้วนๆมาให้พี่เลย
จัด ได้แล้วก็เรียก ambulance มาเลยครับ
<laughs> หยอกเล่นไงหยอกเล่นโอเคถ้างั้นลูกพี่ลุยได้เลย เนี่ยเขามี presentation อย่างนี้เลยพี่
<laughs> จริงจังมาก
ใช่
นี่ โอเค
เดี๋ยวนะผมขอถามนิดนึง
ครับผม
Presentation ของพี่ไม่มีเสียงเลยฮะ
ไม่ครับ
ให้ดูปลา
อ๋อ อ๋อประมวลภาพโอเคเออเราก็ว่าจะมีใครพูดอะไรไหม
ไม่มี
ไม่มีเลย
เออแก้วโคตรเหมือนปลาหมึกเลย เท่เท่
นี่นี่นี่
ขอบคุณครับ ไม่ใช่ผงซักฟอกใช่ไหมครับ โอเค
ให้เกียรติเขาด้วยดิ เนี่ยเป็นอาจารย์จะมีคนเคารพไหมเนี่ย
แซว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 
เฮ้ยแต่ดีนะกินหอม
เฮ้ยอร่อยดีใช่ครับ กินแล้วสดชื่นสมชื่อ
นี่คือผู้บริหารคนหนึ่งของบริษัท The Icon Group นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคือชีวิตเขาเสเพลแหละแต่จนวันหนึ่งที่เขาคิดได้เกิดจากการเจอวิกฤตอะไรบางอย่างแล้ววันนี้ก็คือกลายเป็นอาจารย์อย่างที่เขาได้บอกไปก่อนเมื่อก่อนพี่ยังไงเรียนจบที่ไหนแล้วพี่ทำอะไรยังไงแล้วมันเกิดอะไรไหนเล่าสิ
จริงๆเป็นคนต่างจังหวัดบ้านอยู่จังหวัด
อ่าพี่คนจังหวัดอะไรครับ
สระแก้วครับ
สระแก้วฮะ
อ่าเป็นลูกคนเดียวอยู่กับคุณแม่คุณพ่อเลิกกันอยู่กับคุณยาย
อืม อืม
บ้านขายของส่งประมาณนี้ครับอ่า
โอเค ยี่ปัวซาปัวผมเข้าใจถูกป่ะโอเค
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้นครับในในวัยเด็กของเราเราก็มองว่าเราไม่ได้ลำบากอะไร เพราะว่าธุร
ผมได้ยินทีมงานบอกมาเรียกว่าบ้านพี่รวยดีกว่า
มันในมุมของเด็กของเราอะครับเงินที่มันเห็นนะมันไม่ใช่เงินจริงหรอกมันคือเงินหมุนเราก็เลยมองคิดว่าเอ้ยเราน่าจะไม่ลำบากจนมารู้สึกจริงๆวันที่ได้จดหมายศาล
อืม อืม จดหมายสารมาว่า
จดหมายจากกรมบังคับคดีบอกว่าบ้านเราเนี่ยถูกขายทอดตลาด
โห
วันนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนฟ้าผ่าเลยนะ
ตายห่า เฮ้ยเดี๋ยวนะเมนูแรกมาแล้ว
นี่โอ้โห
เฮ้ย
presentation อย่างสวยอะ
อืม โหอร่อยว่ะ
อร่อย
อืม
สดมาก
จานนี้ไว้ชวนพวกพี่สวยเดี๋ยวพรุ่งนี้มากินอาหารจานที่สองมาแล้ว
อืม
เฮ้ยคำเดียวได้ดิ
ได้ไหม
ได้ได้ได้ผมทำได้
ได้เหรอ
ถ้าผมทำได้พี่ก็ทำได้ อือหือ อืม
อืม
ข้างนอกมันกรอบๆนะมันคริสปี้
อืม แล้วข้างในมันอร่อยไหม
อร่อยเลย อืม อืม คุยกันต่อคุยไปกินไป
ครับ
มันเป็นยังไงเราไปเจอธุรกิจอะไรหรือใครมาชักชวนอะไรเราจนวันนี้ประสบความสำเร็จมากขนาดนี้
ก็มาเล่นมือถือเจอเขาบอกเขา
ดูหนังโป๊อยู่
อ่ะไม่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 
เอาไม่เลยนะ <laughs> อ่ะเรื่องมือถือมันก็คือ
<laughs> อืม
behavior ปกติของคนสมัยนี้อ่า
ใช่ถูกต้องครับแล้วมาเจอคอร์สสอนออนไลน์ทำออนไลน์มาได้ประมาณปีหน่อยๆก็เลยเริ่มรู้วิธีการหาเงินล้านในอากาศ
ปีหนึ่งพี่ได้เงินล้านแล้วเหรอ
ใช่
ล้านในอากาศหมายความว่าไง
หมายถึงว่าเป็นเงินล้านที่หาได้จากการทำออนไลน์
คือฉันไม่ต้องมีต้นทุนในการจ่ายค่าเช่าร้านมีสต็อกสินค้าอะไรเยอะแยะ
ถูกต้อง ถูกต้องไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องสต็อกของเยอะๆ
อืม แปลว่าออฟฟิศเราอยู่แค่บน
อ่า มือถือ
มือถือแค่นี้เลย
ถูกต้องใช่ใช่
จานต่อไปครับ อืมอืม
อืม อร่อยมากครับอีกคำหนึ่งได้ไหมอ่ะ
เอาเลย
<laughs>
ปัจจุบันทำออนไลน์มาแล้วกี่ปีพี่วิน
ประมาณสามปีกว่าๆครับ
อืม สามปีกว่าๆอ่ะผมคำนวณเล่นๆปีแรกสมมติได้ล้านหนึ่งปีสองเติบโตสิบเท่าอ่ะสิบล้านรวมทั้งหมดสามปีพี่น่าจะได้รายได้ประมาณยี่สิบล้านถึงไหม
สามปีกว่าๆพูดได้เหรอ
พูดได้
ก็เกินครับ
เกิน
เกิน
โอ้เฮ้ยพี่รายได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ
ก็ทุกวันนี้ก็ขับแลมโบได้อ่ะ
อ่ะถูกใช่เพิ่งถอยมาไม่นานมานี้ด้วยถูกปะ
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ส่งเงินให้แม่ทุกเดือนครับ
น่ารักมันน่ารักตรงนี้เนอะมันไม่ได้เกี่ยวว่าส่งเท่าไหร่เลยแต่แบบ
อืม ใช่ครับ
วันนี้คือตาฉันดูแลเธอบ้าง
ถูก
ถูกป่ะสามปีนี้รายได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ถ้าเป็นเฉลี่ยเฉลี่ยพี่วินตอบได้ไหม
เจ็ดถึงแปดหลักครับ
อืม เออด่าพี่ออฟเขาไม่มีอะไรครับผม
<laughs>
ซึ่งปัจจุบันที่บอกเป็นอาจารย์คือเปิดสอนคอร์สออนไลน์ด้วยถูกไหม
ใช่ครับใช่
คอร์สนี้แพงไหม
เก้าสิบแปดใช่ครับ
พี่เก้าสิบแปดบาทผมซื้อจานนี้ได้ไหม
ได้ไหมครับ
อ่าไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ขอข้าวเขากินยังไม่ได้เลย
<laughs> เออ
อะไรอ่ะ
อืมอืม อร่อยมันมีความ
เหมือนกินยำอ่ะใช่ป่ะ
อืมมันยำยำเปรี้ยวๆหวานหวานมันมันๆอร่อยจนต้องดูดนิ้วเลย
<laughs> อาจารย์อาจารย์ถึงขั้นนั้นเลยเหรอครับ
<laughs>
กลับมาที่คอร์สเก้าสิบแปดบาทสอนอะไรบ้างกี่วัน
เรียนกันหกวันครับหกวันหกวิชาสนใจสามารถ
ครับ
add ไลน์ได้ครับแอทวินเก้าสิบแปดครับมีเครื่องหมาย
ครับ
at sign ครับ ดับเบิลยู ไอ เอ็น เก้าสิบแปดหรือว่าโทรตรงก็ได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า สอง แปด เก้า สองหรือว่า Facebook ส่วนตัวด้านล่างก็ได้นะครับทักมาเดี๋ยว
ไหนข้างล่างอยู่ตรงไหนข้างล่างอยู่ตรงไหน
วินดูแล ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ <laughs> หรือว่าด้านบนก็ได้ด้านบนก็ได้อ่าอ่าด้านบนก็ได้ได้หมด
<laughs> เอาเอาขึ้นด้านบนอ่ะทีมงานผมงงแล้ว เออเดี๋ยวผมขึ้นเฟซบุ๊กไว้ตรงนี้
<laughs> อ่าได้ครับ
เปลี่ยนใจผมเอาไว้ตรงนี้ดีกว่าอ่านี่แล้วเบอร์โทรไว้ตรงนี้นะนี่ ไลน์แอดไว้ตรงนี้แล้วกันเอ๊ะ เลอะสามช่องทางไลน์แอดก็ได้เบอร์โทรก็ได้หรือ
อ่า
Facebook ส่วนตัวของอาจารย์วินก็ได้เช่นกัน
ใช่ครับเดี๋ยวให้ครูพี่เลี้ยงดูแล
ใช่ไหมครับสมัครกันเลยอืมแล้วมีแจกสักแบบเออห้าสิบรางวัลร้อยรางวัลเรียนฟรีอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ได้ได้ได้ไหนๆมากันเองทั้งทีใช่ไหม
เออ ขอห้าสิบ ห้าสิบรางวัล
อ่ะห้าห้าสิบคนแรกไลน์แอด
ไลน์แอดห้าสิบคนแรกที่ทักไลน์เข้ามาหลังจากคลิปนี้
อ่า
on จะได้เรียนฟรีต้องบอกด้วยนะว่ามาจากคลิปกันเองเนาะเดี๋ยวแอดมินเราจะงง
ถูกต้องครับ ได้
ถ้าอย่างนั้นนะครับคนที่สนใจในเรื่องของการตลาดออนไลน์ต้องถามอาจารย์คนนี้เพราะว่านี่เป็นหลักฐานของความสำเร็จอยู่แล้วที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเอาไปสมัครเรียนกันได้เลยนะครับโอเค จานต่อไปมาสิ
ก่อนจะนำมาเสิร์ฟทำการชิเมะนะครับ
ชิเมะกับชิบะมันจะไหม
อ่า
คนละ ชิบะน่าจะเป็นหมา
ชิบะน่าจะเป็นหมา
แต่มะระไม่ขมเลยอ่ะผมจำได้
อืม สดมากครับ
หมายถึงมะระเหรอ
อืม ซอสครับซอส
ครับอุ้ยอุ้ยแรงอุ้ยแรงกว่าผมอีก <laughs> นี่ผมชอบกินวาซาบิ กินได้เลยอ่ะ
ไหนนะไหนกินเนี่ย
ผมชอบเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ ทรมานตัวเองเล่น
มาละ หนึ่งสองสาม นี่ดูดู ไม่ต้องมีน้ำไม่ต้องมีน้ำไม่รู้ใช่ไหมเชฟ
เชฟก็กินได้นะ
หยอกหยอกหยอกเล่น
อืม
เรากำลังมองกล้องอยู่นะว่า ครับ
อ๋อ วันนี้ วันนี้กินจนจะคีบจะขึ้นแล้วครับ
เอออันนี้อร่อย โอเค พี่วันนี้สนุกนะ
สนุกครับ
เออได้กินอิ่มอร่อยด้วยขอบคุณพี่วินมากเหมือนกันนะครับเอาไหว้ไหว้สักทีอย่างเป็นพิธีทางการ
อร่อย ขอบคุณ อ่าได้ขอบคุณกันเช่นเดียวกันครับ
ขอบคุณครับนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะขอปิดท้ายด้วยของหวานแล้วแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
นะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะพี่วินจ้ะ
จัดไป บ๊ายบายครับ
เราสามารถกินทั้งก้อนเลยได้ไหม โอ้เฮ้ยนี่ไง
เนี่ยมันเป็นข้าวเหนียว
ครับ งับ
อืม
อร่อยเหอะ
อร่อย เหมือนกินข้าวเหนียวมะม่วง
อืม
อืม